นี่ อันนี้คือใส่ไว้แค่รูเดียวนะ ไม่ถึง10 นาที <laughs> เห็นแล้ว
ความหนาว
โอเค กิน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 นั่ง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 
ไอ้ห่าเอ้ย
กินไปก่อนกินไปก่อน
โอ้ผงโยงจะมีหมด
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ อยู่กับพวกผมอีกแล้วในช่อง บ่อเกลือ Channel วันนี้เราเหมือนเดิม มาหาปลาแต่มากัน2 คน ผมแล้วก็ตากล้อง อุปกรณ์ของเราก็มี ตะไคร่ดักปลา
แน่ง แน่งเขาเรียกว่าแน่ง
แล้วก็ไอ้พวกนี้
หน้ากากแล้วก็แหลม
เราจะอยู่กันยันมืด
หน้ากากใบอันนี้มันจะช่วยล้าง
อันนี้เขาเรียกว่าใบอะไร
เกาไกล
ไกล ใช้ล้างไอ้นี่
<laughs> ล้างหน้ากาก
มันจะได้ไม่มัว
โอเคเดี๋ยวรอดูตอนใส่แน่งนะ
ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใคร มันอายแบ่งเปียกทิพย์
ไปเลยเอาตอนนี้เราก็เริ่มลากแน่งละ ตรงนี้มันมีปลาอยู่นะตรงนี้ เดี๋ยวจะลากล้อมนี่ไปวงกลมเลย
หนาวไหม ตากล้องหนาวไหม
หนาวเฮียลงน้ำนี่หนาวเลย แต่ยังไม่ได้ลง เดี๋ยวจะลากไป ลากคล้ายๆเหมือนอ้อมอ้อมวงเป็นวงกลม ดูว่าจะโดนไม่โดนรอลุ้นลุ้นต่อไป ไอเราคนถือกล้องก็ลุ้นแหละ ถือกล้องไม่พอยังถือแน่งเนี่ย ช่วยมันถือเนี่ย เอาดำแล้วครับยังไม่ดำ ถ้าจะดำนี่ผมดำตอนกลางคืนนะเพราะว่า เมื่อกี้ผมไปไล่มา แล้วมันแบบว่าบ้านผมมันถือไง ถ้าไปไล่ปุ๊บนี่มันทำอะไรไม่ค่อยได้ไง ไปน่ะไปได้แต่ ห้ามทำอะไรประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวรอดูต่อไปห้ามเบื่อกันนะ อาจจะไม่ได้หรือว่าได้ก็ อย่าเบื่อกันนะ นี่ปลามีอยู่ แต่ไม่รู้จะโดนตะไคร่หรือเปล่าอันนี้ก็งม เขาเรียกว่าทำอะไรทำก้นแน่งหรือเปล่า เวลามันติดหินอะไรพวกเนี้ย คอยดูต่อไป ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า เราลุ้นกัน อันนี้ก็จะดำยิงนะ ก็เอา แน่งรอบละรอบนี้ละ มันจะง่ายหน่อยเวลายิง รอดูลุ้น มันจะยิงได้ไหมมันยิงไม่ได้หรอกดูมันยิงไม่ได้หรอกไหวไปงั้นแหละ ดู ไหวไปงั้นแหละ มันยิงไม่ได้หรอก ไอเนี่ยดูหน้าไหมหันหน้ามาดิ ไอ้ห่า โอเคเราดูต่อไป นี่เพื่อนๆเห็นปลาไหมนี่ ปลาโคตรเยอะเลย เนี่ยปลาโคตรเยอะเลย แต่ไอ้นั่นมันยิงไม่ได้ <laughs> ก็เสียดายนี่ ปลาโคตรเยอะเลย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นปลาไหม ปลาเยอะอยู่ แต่มันยิงได้ไหมดูมันยิงจังหวะมันยิงไม่ยิงจังหวะมันยิง ยิงปั๊บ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 ปัง ยังยัง ปังยังปังยัง โอ้เรียบร้อยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่ติดเรียบร้อยโอเค ตัวแรกครับหมานครับหมาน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 
ตัวนี้
ขวาย เดี๋ยวไปดูว่าตัวใหญ่ไหม ตัวประมาณไซส์ประมาณ10 โลนะอยู่ไหนไม่รู้อยู่นี่ ไซส์ประมาณ10 โลนะ ดูจากมือก็รู้10 โลนั่นเนี่ยนี่10 โลเลยนะ หยอกหยอกหยอกประมาณ ตัวเล็กนิดเดียวโอเคเดี๋ยวรอดูต่อไปถามความรู้สึกไง
คนลุก หนาว
กับข้าว
แดดก็ไม่มี
เดี๋ยวจะกู้แน่งละเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าโดนไม่โดน
ตายเถอะ
แต่ตรงนี้โดนแล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้ เห็นไม่เห็นไม่รู้ ขาวๆตรงนี้แหละ นู่นนู่นตรงนู้นเห็นไหมขาวๆน่ะ ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวได้ชี้ดูตรงนู้นน่ะ นู่นขาวๆน่ะ เดี๋ยวเราลุ้นแล้วกันว่าโดนเยอะไหม
ทำอะไรพี่ปลา กดแล้ว นี่เราก็เก็บตะข่ายแล้ว ที่จริงปลามันเยอะนะเมื่อกี้แต่หินมันเยอะ
หินมันเยอะอยู่
มันติด มันติดมันลอยมันอะไรไปทั่ว
ติดอยู่ อันนี้ก็ติดเนี่ย
ติดอยู่
ไม่ใช่ปลาติดนะแน่งมันติด นี่ก็ดึงอยู่นะพยายามดึงอยู่ เข้าใจนะ มันหากินยากนะอยู่บนแต่มันปลามันมีนะพูดจริงๆปลามันมี
มีเยอะ เมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวเราดูตอนใส่อีกวังแล้วกันตอนนี้ขอพอแค่นี้ก่อน ติดนะติดอยู่แล้ว นี่เห็นขาวๆไหม เมื่อกี้ติดตรงนู้นนะแต่ก็หลุด โอเคแค่นี้ก่อน
เอายังไงทำอะไร
ทำอะไรกันรอฝนหยุดดิ
<laughs> ฝนตก
วันนี้ฝนตกนะ ดูหัวก็รู้ <laughs> เมื่อกี้เหมือนฟ้าจะผ่านะเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไงเราเดิน
<laughs>
โคตรเสียวเลยพุ่นตรง อันนี้รอฝนตกก่อน
นะรอฝนตกรอฝนหยุด มันเริ่มซาลงแล้วนะเมื่อกี้มันตกหนักมากตอนพวกผมเดินมา
เมื่อกี้ไม่กล้าถ่าย
ไม่กล้าถ่ายเพราะว่า
กลัวกล้องเปียก อันนี้เรามาอยู่แบบว่า
นี่
ไอ้ที่บังฝน
แต่ก็อันตรายอยู่
กลัวหินมันตกใส่แค่นั้นแหละ
ดูดิ <laughs> มันเป็นหินมันเป็น ร่องน้ำเก่าร่องน้ำมันกัดเซาะ
อันนี้จะคือวังที่เราจะลงนี่
เราใส่ตะข่ายไว้แล้ว
โดนไหมโดนไม่โดนก็นี่
ใส่ไปแล้ว
ใส่แล้ว
นี้ตัวนี้ตรงนี้ตัวนี้ถึงตรงนู้น ถึงต้น
กดหนาวเลย
ไอ้เนี่ยเห็นไหม เห็นปะ ตรงเนี้ย เนี่ยปลายนิ้วเนี่ยตรงนั้นแหละ
เราดูเรื่อยๆเดี๋ยวมีสัตว์เด็ดให้เลย
ตอนนี้ก็หนาวมาก หนาวจัด ตอนนี้ก็ จะไอ้ลงไปทำอะไร ฮะ
อันนี้กำลัง
แสงมันไม่ได้มันมืด
ลงไปดูปลา
มันดูป่า <coughs> เดี๋ยวอยู่ที่ดีๆก่อน
เฮ้ยเราไม่ได้ยิงนะ
ไม่ได้ยิงปลา
ถ้ายิงตอนเย็นนู่น
ใครอยู่ตอนเย็นผมไม่อยู่ผมจะขับ
กลับเลยเดี๋ยวเราจะอยู่ ไม่ได้
แดดมานิดนึง เอ้ามันเป็นอะไรเนี่ย อ้าวลงไปแล้ว <coughs> เอาไฟฉายลงไปด้วยเพราะว่าน้ำมันขุ่น <coughs> ตอนนี้อาจ จะ เห็น ยังไง
ดาว
หนาว เพิ่งลงไปเลย ลงไปแล้วเห็นแต่ก้น มันอาจจะดูไม่ค่อยขุ่นแต่จริงๆแล้วมันขุ่นนะตรงเนี้ย อ้าวอันนี้เอาปืนยิงปลาเข้าไปด้วยเดี๋ยวเราดูมันก่อน มันบอกว่ามันเจอตัวใหญ่ ได้ไหม
โอ้ฮัลโหล
เอ้าไม่ได้ เอาลงไปใหม่
น้ำคุณน้ำคุณ
<coughs> น้ำมันขุ่นนะ หนาวก็หนาว อ๋ออันนี้ ไม่ได้ยิงแล้วนะน้ำมันขุ่นข้างล่างน้ำมันขุ่น ก็เลยไปส่องดูตะข่ายเฉยๆว่ามันโดนหรือเปล่า ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว <coughs> เก็บ
เราดูผลงาน
เราดูผลงาน มันบอกว่าโดนโอ้โหควันไฟตายเถอะ ฟืนมันเปียกนะควันมันเลยเยอะ เดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งนู้นก่อน ลากเข้ามาลากเข้ามา
ให้ดูให้ดู
นี่ ของจริง วังนี้บอกแล้วตัวมันเยอะ
โอ้ย
อ้าว
ลน
หล่น
ชิบหาย
ไปตัวนึง นี่ ปลา
ปาดเลยมาไว้เลย เออไอ้เชียงดู
เอ้ย กูถ่าย
ตอนนี้ไหนบอกแฝดได้
ดู เอาโดนแค่ตรงนี้นะ ตรงหัววัง ท้ายๆนี่ไม่โดน
ประมาณนี้ ประมาณนี้
ชิบหายโดนแค่นี้
โอ้ยถือเยอะอยู่ มันติดแล้วมันหลุด
มันโดนแค่ตรงนี้นะ ตรงนี้ แถวๆนี้แหละ
ตรงนู้นก็โดนอยู่
ไม่รู้ เอาไปถามดิ มันติด <laughs> ติดตรงนี้
ทำแล้วพอแล้วหนาว ไอ้ชิบหาย
หนาวก็พัก
ไอ้แม่เจ้า
แกะปลาออก อันนี้ไอ้น้าคนนี้ก็ไปเอา ใส่ ใช่ใส่ดักปลา ไปใส่ไว้ไอ้ วัง <coughs> แถววังแรกที่เราไปใส่เมื่อกี้ ได้อยู่ เดี๋ยวดู นี่ อันนี้คือใส่ไว้แค่รูเดียวนะ ไม่ถึง10 นาทีไม่ถึง15 นาที ได้มาเท่าแค่นี้ ถือว่าเยอะเยอะมาก <laughs> ใส่ไว้แป๊บเดียว <coughs> ส่วนคนนี้ก็เอาปลาออกจากตาข่าย
ไม่ช่วยกูเลย
อ้าวถือกล้องช่วยทำไม นี่ เดี๋ยว เราดูตอนทำอาหารนะ นี่ แล้วก็จะทำอาหาร ใส่ไปทั้งตัวนะ ปลาที่เราหามาได้ นี่ น้าเขาทำ
ไม่เห็นหน้ากูเลย
เห็นทำไม ดูหน้าอกแดงหมด
สีมอดแล้ว
<laughs>
เอาพง
แดดมันร้อน
เอ้ยซิโมโต
ปิ้งบ้าง
พอ อันนี้เราจะเอาไว้ปิ้ง
แล้วก็ใส่ผักกูดใส่ทีหลัง
เบ็ดได้กะ
รอให้น้ำมันเดือด
ปิ้งก่อนปิ้งก่อนผักกูดเอาไว้ทีหลัง
แล้วเราก็จะปิ้ง
อันนี้พอปลาเริ่มสุกเราก็จะใส่ผักกูดลงไปนะ มีปิ้ง5 ตัวที่เหลือก็ใส่ตรงนี้เมื่อกี้ หมดแล้ว อร่อยแน่นอน และนี้ก็จะมีแค่ผักกูดกับ ปลาแค่นั้น2 อย่างแล้วก็เครื่องปรุงนะ รอระหว่างทำอาหารอันนี้ก็เอา <laughs> เอาไซไปใส่นะ
มาแยกแยก
<coughs> มันจะมีก้อนหินอยู่ข้างล่างแล้วมันจะมีรูใหญ่ นี่เอาไซเสร็จแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวก็เอาเลย
ก็ต้องเอาอันนี้แบบปิดล้อมรอบอะให้มันออกมาทางไซทางเดียวอะ นี่กับข้าว นี่ แล้วก็นี่ปลาปิ้ง
หนาวไอ้สัส
<laughs> เห็นแล้ว
ความหนาว
โอเคกิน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 นั่ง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 
ไอ้ห่าเอ้ย
กินไปก่อนกินไปก่อน
โอ้ผงโยงฉันมีหมด
สิเสจนัน
เพื่อจะ
อ๋อให้เจ้าที่ กิน
ทุกครั้งที่กิน
ทุกครั้ง
ก่อนจีชะ
กลางป่ากลางเขานะ
เชื่อหลังแกน
เราต้องให้
เจลมี่เจลมี่ไม่ใช่
ก่อนจีชะ
พูดผิดแล้วเมื่อกี้ที่พูดผิดเดี๋ยวให้ดูฟ้า ดูฟ้า
ป้า
อันนี้คือเมฆนะเนี่ยดำๆเนี่ย
ตรงนี้
ไม่ใช่เมฆเลยเป็นอะไร นี่
ไอ้สัตว์ทำแปลก พอกินข้าว พอกินข้าว วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อน
ยังไง
คลิปนี้ก็
มองอะไร
มองบน
เฮ้
คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ อยู่แบบป่าๆอย่างนี้แหละยังไงก็ ฝาก ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าเพจคนบ้านติดป่า
โอเค
YouTube ก็จะเป็น
อ่ะฮะ
ช่องบ่อเกลือ Channel
ใช่แล้ว
ฝากกดไลค์ด้วย
อือฮึ
แล้วก็ กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะดูคลิปต่อๆไป
โอเค
ทำแน่นอน ช่วงนี้จะเริ่มทำแล้ว ถ้าใส่ข้าวไร่เสร็จก็จะเริ่มละ
จ้ะ
อยู่ที่ว่าจะว่างไม่ว่างต่อไปนะ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าโปรแกรมหน้าจะมีอะไร
โอเคจ้ะ
อย่างเงี้ยฝากไว้แค่นี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินข้าวก่อน
บ๊ายบาย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
อ่ะฮะ
อันนี้ไข่ปลา
อ่ะฮะ
บ๊ายบาย
อ่ะฮะ